สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาวางแผงมีดกันอีกแล้วค่ะ มีดของพวกเรานะคะ วันนี้มีพร้อมส่งให้พี่ๆเลยค่ะ 4 เล่ม เราจะมาเริ่มกันที่มีดเล่มแรกเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ ใบมีดยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 7 มิลเลยค่ะ ด้ามมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าตัว มีดเล่มนี้นะคะ เราจะมีเว้าให้ตรงนี้นิดนึงเนาะ เวลาที่พี่ๆนะคะ จับแล้วก็บิดหรืออะไรเงี้ย มันจะยังไม่เข้ามือนะคะ แต่ถ้าถัดจากความเว้าตรงนี้ไปเนี่ยก็ระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้ามือนะคะ มันจะเป็นตรงตัวคมมีดแล้วค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ ใบนะคะ ยาวที่ 12 นิ้วให้พี่จุกๆเลยค่ะ เรายังเป็นแบบมีดขัดยังไม่ได้ขาวนะคะ ยังทิ้งผิวไฟพี่ๆอยู่นะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ค่าตัวเพียงแค่ 850 บาทรวมส่งแล้วนะ 850 บาทเนี่ย เราแถมไปพร้อมกับปลอก PVC ด้วยนะคะ จะเป็นปลอกมีดแบบนี้เลย จะเป็นปลอกนะคะที่อัดเข้ารูปกับตัวมีดแล้วค่ะ เราจะส่งให้พี่ฟรีด้วยนะคะ ราคาแค่ 850 บาทเอง จับต้องง่ายสบายกระเป๋าด้วย แล้วในส่วนของตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น มันจะมีความแบบว่านูนตรงนี้นะคะ เวลาจับเนี่ยมันก็จะเข้ารูปเนาะ เพราะว่าตอนจับเนี่ยมันก็จะเข้ากับตัวนิ้วซอกนิ้วเราพอดีเนาะ มันก็จะทำให้จับถนัดมากขึ้นค่ะ ราคาแค่ 850 บาทรวมส่งนะคะ น้องณัชชาทิ้งช่องทางการติดต่อให้พี่แล้วนะ แล้วก็มีเล่มต่อไปเลย มีเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่2 เป็นทรงสปาร์ตาเลยค่ะ ทรงสปาร์ตาที่จริงใจ แล้วก็เป็นทรงสปาร์ตาที่ราคาจับต้องได้เนาะ ใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ทิ้งผิวไฟแบบนี้เลย แบบว่าสวยมากพี่ๆ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ด้วยเนาะ แล้วก็สันมีดเล่มนี้นะคะ หนาอยู่ที่ 8 มิลเลยค่ะ นี่ให้พี่ๆดูดีไซน์ชัดๆเนาะ เพราะว่าทั้ง 4 เล่มที่พี่ๆเห็นข้างหน้าเนี่ย มันจะมีเล่มนี้เล่มเดียวที่เป็นทรงสปาร์ตานะคะ ราคาจับต้องได้เพียงแค่ 950 บาทรวมส่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้ามเนี่ย ยาวอยู่ที่ 6 นิ้วเนาะ นี่ สันอยู่ที่ 8 นะคะ ใบ 12 สัน 8 แล้วก็ในส่วนของด้ามนะคะ ยาวอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ ราคาเพียงแค่ 950 บาทรวมส่ง ไปพร้อมกับปลอก PVC แบบนี้เลยค่ะ 950 บาทได้ทรงสปาร์ตาเลย สบายกระเป๋าพี่ๆแน่นอนค่ะ แล้วก็เล่มต่อไปนะคะ มีดเล่มนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ใบมีดยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 6 มิลเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้ามเนี่ย ยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วเลย พี่ๆที่มือยาวหรือว่าเป็นพี่ๆที่มือใหญ่นะคะ แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาคนที่มือใหญ่มาจับอะ พี่ๆดูขนาดน้องณัชชานะ ถ้าจับถึงตรงคอมีดตรงนี้ แล้วพี่ๆดูยังเหลือพื้นที่ให้พี่จับอีก เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราจับตรงนี้ พี่ๆมือใหญ่ก็ยังเหลือพื้นที่ตรงนี้เพิ่มให้ด้วยเนาะ ราคาเพียงแค่ 1,000 บาท รวมจัดส่งนะคะ ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามมีดยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ราคาเพียงแค่ 1,000 บาท รวมส่งไปพร้อมกับปลอก PVC แบบนี้เลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงมีดเล่มสุดท้ายแล้วก็เป็น signature ของคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเล่มที่น้องณัชชาชอบที่สุดในภายใน4เล่มนี้เลย เล่มนี้เนี่ยเป็นมีดนะคะ ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วเลย สันนะคะหนาอยู่ที่ 6 มิลเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้ามมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ แต่ว่าคนที่มือใหญ่จะสั่งซื้อไปเนี่ยก็สามารถมารับไปได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องณัชชา ถือแค่เนี้ยคือน้องณัชชาเป็นคนมือเล็กเนาะ แล้วพี่ที่มือใหญ่กว่าน้องณัชชา ก็จะเหลือพื้นที่ให้จับมากกว่านี้อีกนะคะ นี่ให้ดูดีไซน์ด้ามมีดกันชัดๆ ตรงนี้ก็จะมีความแบบว่านูนๆตรงนี้นิดนึงเนาะ เวลาจับมันก็จะช่วยในส่วนของความถนัดมือนะ แล้วก็มีดเล่มนี้เนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆกับมีดสเปคแข่งขันเลยพี่ๆ มันแบบว่าทรงคล้ายกันเลย แล้วก็ในส่วนของมีดเล่มนี้เนี่ยน้ำหนักจะเป็นน้ำหนักที่ทอนมาจากสเปคแข่งขันนะคะ เพราะว่าน้องณัชชาเนี่ยเป็นคนที่เหนื่อยง่ายเนาะ แล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะ แรงไม่เยอะ เวลาฟันกับสเปคแข่งขันเนี่ยมันจะใช้แรงเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับคนที่ข้อมือใหญ่แล้วก็ฟันหนัก แต่ว่ามีดเล่มนี้เนี่ยใครที่คิดว่าแบบตัวเองอะแรงอาจจะไม่ได้เยอะถึงจะฟันแบบนั้น แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย น้องณัชชาแนะนำมีดเล่มนี้เลยนะ เพราะว่าในส่วนของน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบา แต่มันไม่ได้เบาจนเกินไปนะคะ มันยังมีน้ำหนักของตัวมีดอยู่นะ แต่ว่าเวลาฟันอะไม่เหนื่อยแน่นอน นี่เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,100 บาท รวมส่งเคาะให้พี่ๆเลยค่ะ แค่พันกับอีก100 รวมส่งนะคะ แล้วแถมปลอก PVC ให้พี่ๆทุกเล่มเลย ซื้อมีดไปไม่ต้องไปเสียเงินทำปลอกเพิ่มนะคะ ซื้อไปใช้งานได้เลย แล้วก็เก็บรักษาได้ด้วย เพราะว่าเราแถมอันนี้ไปให้ แถมเวลาที่พี่ๆใช้งานเนี่ย มันก็จะเข้ารูปกับตัวมีดเนาะ เวลาใช้งานมันก็จะสะดวกขึ้น เวลาพี่ๆเอาเหน็บเอวเข้าป่าเนี่ย ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะกระทัดรัดกว่าเนาะ นี่เลย หรือว่าใครที่อยากได้เป็นปอกแบบปอกไม้ก็รับทำนะคะ แต่ว่าจะมีราคาเพิ่มในส่วนของปอกไม้อยู่ที่ 500 บาทเนาะ สำหรับใครที่อาจจะเอาไปเก็บ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้งานเนี่ย แค่ปอก PVC ก็สบายแล้วค่ะ ในส่วนของมีดเล่มนี้เนี่ย ราคาเพียงแค่ 1,100 บาท ขอให้พี่แล้วนะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ แต่ถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเจ้าของหรือยัง อาจจะมีคนรีบมาจับจองแล้วนะคะ หรือใครที่สงสัยนะคะว่าเล่มนี้กับมีดสเปคแข่งขันเนี่ยมันต่างกันยังไง เล่มนี้นะคะน้องณัชชาคิดว่าน้ำหนักมันเบาเนาะ แต่ว่าสเปคแข่งขันเนี่ยมันจะหนักและมันก็จะเหมาะกับคนที่ฟันไม้หนัก แถมคนที่เอาไปฟันหนักๆเนี่ยก็จะเหมาะกับแบบสเปคแข่งขันนะคะ เพราะว่าสเปคแข่งขันจะมีราคาที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง ทำไมมันถึงสูง เพราะว่าเราใช้เวลาในการอบชุบหรือการตีมีดหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะละเอียดอ่อนมากๆ เพราะว่าเราจะตั้งใจทำมีดเล่มนั้นขึ้นมาหนึ่งเล่มเนาะ เวลาขั้นตอนในการทำเนี่ยมันก็จะยาวขึ้น ยาวกว่าแบบนี้ด้วย แต่ว่าน้องณัชชาบอกเลยว่าสเปคทุกเล่มเลยนะคะ พวกเราทำสเปคออกมาให้พี่ๆฟันไม้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ถึงแม้มันจะถูกกว่า แต่ว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะคะ มันถูกกว่าก็จริง แต่การใช้งานของมันเนี่ยก็จะเข้ากับพวกเราเนาะสำหรับพวกเราที่แบบ เอ้ยเงินเราอาจจะไม่ซับไม่ถึงขนาดนั้น แต่ราคาเนี้ยพี่ๆมันก็ใช้ได้แบบดีมากแล้วนะคะ คือแบบว่าใครที่ฟีลเหมือนกับว่าเราอาจจะเป็นคนติดแบรนด์แบบว่า สมมติว่าซื้อเสื้อผ้าแบรนด์อาจจะทำให้เราหันไปแบบนั้น แต่ว่าถ้าแบบนี้เนี่ยก็คือราคาทั่วไปสบายกระเป๋าแล้วก็ใช้งานสบายด้วยค่ะ แต่ถ้าใครที่มีทรัพย์หรือว่าสนใจแบบแข่งขันนะคะ น้องณัชชาก็มีสเปคแข่งขันให้พี่ๆไปเลือกได้นะคะ หรือว่าใครที่มีแบบอยู่ในใจเนี่ย น้องณัชชาก็รับทำตามแบบพี่ๆทุกคนเลย ใครที่อาจจะมีภาพอยู่ในหัว หรือว่าวาดออกมาไม่เก่ง ก็บอกน้องณัชชาได้นะคะ เดี๋ยวน้องณัชชาจะให้คุณพ่อสเก็ตออกมาให้ แล้วก็ส่งแบบให้พี่ก่อนขึ้นรูปด้วยค่ะ สามารถทำเป็นมีดในหัวของตัวเองเลยอะคือแบบเราอยากได้แบบนี้อะแต่ว่าแบบเราไม่รู้จะทำยังไง ก็ทักมาถามก่อนได้นะคะ เพราะว่ารับทำทุกแบบทุกสไตล์เลย ใครที่วาดรูปไม่เก่งก็ทักมาก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวออกแบบให้ชมเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุกเล่มยังไม่มีเจ้าของ แต่คลิปนี้ปล่อยออกไปไม่แน่ใจว่าจะมีเจ้าของมาจับจองกันไปกี่เล่มนะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆทักมาได้เลยนะคะ น้องณัชชาทิ้งช่องทางการติดต่อให้พี่เรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นราคาให้พี่ดูด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละเล่มเนี่ยเราขายกันเท่าไหร่บ้าง สำหรับวันนี้เนี่ยช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแล้ว ใครที่อยู่เมืองเหนือนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่างน้องณัชชาช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนไวมากค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยหมอกลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นพี่ๆก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใครที่รับมีดไปก็ดูแลนิ้วดูแลมือกันดีๆนะคะ เพราะว่ามันคมทุกเล่มจริงๆ ระวังมีดเข้ามือนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยทักมาบอกน้องณัชชาแล้วด้วยว่ามีดเข้ามือแอนตาซินแจกกันไปหลายคนมาก ไม่เป็นไรนะคะ เราเข้ามือด้วยกันทุกคน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือตัวน้องณัชชาเองก็เคยโดน เพราะฉะนั้น <laughs> ฝากพี่ๆใช้งานเนาะดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนะคะ ไม่ว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องณัชชาไว้ด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากทุกคนคอยรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย